การแสดงชุดที่ เจ็ด ฟ้อนสาวน้อยเลียบดอนสวรรค์ ประวัติการแสดง ฟ้อนสาวน้อยเลียบดอนสวรรค์ เป็นการแสดงประเภทสร้างสรรค์รูปแบบนาฏยศิลป์พื้นบ้าน ที่ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การแสดงชุดนี้ เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่มีการประพันธ์บทร้อง ที่กล่าวถึงความงดงามด้านทรัพยากรธรรมชาติของดอนสวรรค์เป็นสำคัญ หนองหาน ในอดีตเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ เมื่อถึงยามพระอาทิตย์ตกเลียบลงบริเวณเทือกเขาภูพาน ทางทิศตะวันตก หนุ่มสาวชาวบ้านก็ต่างพากันไปพายเรือ เพื่อไปเที่ยวชมทิวทัศน์ยามเย็นที่แสนงดงามกลางหนองหาน บริเวณเกาะดอนสวรรค์ ทำนองเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงฟ้อน ได้แก่ ลายลำภูไทยประยุกต์ ลายเซิ้งแข่งเรือ ลายเอ้ดอกคูณ ลายนกไทรบินข้ามทุ่ง โดยอาจารย์อุฤทธิ์ม่วงมณี เป็นผู้บรรจุและเรียบเรียงทำนองเพลง อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์อุฤทธิ์ม่วงมณี อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์วิภารัตน์ควงทิพย์ แสดงโดย นางสาวบุญญอร พุทธมี
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย บัดนี้ไทยสกลขอกล่าวเอิญเชิญไปเที่ยวเมืองสกล ผู้สุคนอยู่ในเฮือนแต่ละเดือนก็คอยจองไทยสกลจึงมาห้องลำพูไทยเชิญไปเที่ยวชีวิตท่านบ่เหี่ยวแหงมโนแมนเจ้าเสื่นบ้านท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย โอ้เอ๋ยเฮามาพากันไปลินดอนสวรรค์อันจุ่มภูมิมาเด้อซุ่มหมู่เฮาเอ๋ยว่างจากงานแล้วเมื่อนี้ขี่เหือแจ วให้มันมวนส่วนเอาญาติพี่น้องส่วนเอาญาติพี่น้องมาไปเล่นให้มวนยินคนกระแสสินใส ให้มวนในดวงใจเจ้า บ่ว่าสาวบ่ว่าเฒ่าไปเศร้าเมื่อยให้มวนเพลินละนา เปิดตุ่มเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิงเปิดตุ่มเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิงไก่สิถึงจำเขาจำเขา ซุ่มผู้สาวเฝ้าจำเฝ้าจำ ผู้ไทยคำทอเหือทั้งหลัง น้ำกระทั่งแตกออกจากจา เบิ่งสองฟ้าข้างหิมน้องหา เห็นผู้พานพี่วีพี่วี งามอีหลีงามดีขนาด ไหลตาตาดเหือผาดถึงดอก โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอฮะโอเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดตุ่มเปิดเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิงตุ่มเปิดเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิง สร้างมางามแท่นอไทยเฮายอเอิ้นดอนสวรรค์ อยู่ในเขตหนองหานตำนานตั้งแต่เก่าก่อนสกลนครเมืองเก่าลาหูขานชมเชยชอพยองหอมหวนกลิ่นรวยรินรำเพยงามเอ่ยงามดอกลำแล ดอกมองแลแก้มเหลืองงามดอกเอื้องเหลืองทองดองลน งามละงามใส่ย้อยห้อยลงมาเป็นสายสุขใจเมื่อมาได้เห็นเฮ็ดเป็นโอนหล่นซามาไกว ชิงช้าให้สบายใจ ยางยอยางยางเยืองเยืองยอเยืองชำเลืองมองนกยางยางยอยางชมบัวบัวก็บัวขี้แบนกแต่แต่บินข้ามหนองหานงามก็คมคงดูป่าไว้เคียงคู่เชื่อนชูเคียงหมอนฟองฟอละฟันฟอนเฟืองฟงฟองฟอละฟันฟอนเฟืองฟงไปดงดงลงกลางหนองหานมาเล่นฮาวารีงามสีใสสง่า รำท่ามโน รา รำทั้งไกเรียบครกเข้ามารำท่านกเขากระพือปีกแสงตะวันอ่อนๆตะวันร้อนๆลงที่หนองหานชื่นบานลมพัดเย็นจอยจอยชื่นบานลมพัดเย็นจอยจอยลมพัดไปวอยถึงดอนสวรรค์เชิญไปเที่ยวด้วยกันทั้งดอนสวรรค์